ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะหมูแดงมากับคลิปรีวิวของที่ใช้หมดแล้ว EP 2 นะคะ เพราะว่าหมูแดงเนี่ยเคยทำคลิปรีวิวของที่ใช้หมดแล้วนะคะ ช่วงนี้แหละช่วงกรกฎาคมของปี 2024 นะคะ อันนั้นก็เป็น EP 1 นะคะ แต่ว่า EP เนี้ยจะมีความแตกต่างกับ EP ที่แล้วนิดนึงนะคะ ตรงที่ว่าปีที่แล้วเนี่ยคลิปรีวิวของใช้หมดแล้วของหมูแดงเนี่ยจะเป็นการเก็บขยะทั้ง 2 ปีหรือก่อนหน้าที่หมูแดงจะมาทำคลิปเลยนะคะ แต่ว่าคลิปนี้นะคะจะเป็นคลิปที่หมูแดงเนี่ยรวบรวมขยะทั้งหมดนะคะ จากเดือนกรกฎาคมปีที่แล้ว ซึ่งก็คือเดือนที่หมูแดงทำคลิป EP แรกนะคะ จนมาถึงกรกฎาคมปีนี้ ซึ่งก็คือจำนวนขยะที่หมูแดงใช้ภายใน 1 ปีนั่นเอง เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า 1 ปีที่ผ่านมาหมูแดงใช้อะไรหมดบ้าง แล้วก็มูลค่าเท่าไหร่ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าหมูแดงใช้อะไรหมดบ้างค่ะ คลิปของปีที่แล้วเนี่ยจะมี skincare เครื่องสำอางนะคะ แล้วก็น้ำหอมค่ะ จริงๆน้ำหอมอาจจะไม่ใช่สาระสำคัญอะไรของช่องนี้มาก เพราะว่าหมูแดงไม่ได้มีน้ำหอมเยอะขนาดนั้น คือแบบไม่จำเป็นว่าจะต้องใช้ให้หมดขนาดนั้นนะคะ แต่ว่าหมูแดงก็เอามารวมในคลิปนี้ด้วยนะคะ เพราะว่าหมูแดงรู้สึกว่าน้ำหอมก็เป็นอะไรที่หมดยากเหมือนกันนะคะ คลิปนี้เดี๋ยวหมูแดงจะเปิดด้วยน้ำหอมก่อนเลยนะคะ หมูแดงใช้นี้หมดไปนะคะ เป็น Miss Dior Blooming Bouquet EDT ขนาด 30 ml ค่ะ ตัวนี้หมูแดงใช้หมดไปปีที่แล้วนะคะ อันนี้ราคาตอนนี้นะคะ ปี 2025 หมูแดงไปเช็คมาเนี่ยราคา 3,000 บาทนะคะ แต่ว่าหมูแดงอะซื้อจริงๆ น่าจะประมาณ 2,000 นิดๆ 2,100 2,200 เนี่ยไม่เกิน 2,500 นะคะ แล้วก็ตามธรรมเนียมนะคะหมูแดงจะรีวิวแต่ละชิ้นแบบสั้นๆนะคะ เพราะว่าขยะที่หมูแดงเก็บไว้มันเยอะนะคะ ชอบนะกลิ่นมันหอมแบบหวานนะคะ แต่ว่าหมูแดงคิดว่ามันไม่ค่อยเข้ากับลักษณะบุคลิกของหมูแดงเท่าไหร่ หมูแดงเป็นคนไม่ใส่กระโปรงอะรู้สึกว่าน้ำหอมตัวนี้มันหวานกว่าบุคลิกของหมูแดงไปนิดนึงนะคะ แล้วก็มีความรู้สึกว่าโน้ตมัสหรือเปล่าหมูแดงไม่ได้เก่งเรื่องน้ำหอมนะ แต่ว่าอันนี้เป็นความคิดส่วนตัวมัสในเนี้ยเวลามันไปเจอผิวร้อนๆของหมูแดงอะ่ะมันขยี้มากเลยอะ่ะแล้วตัวมัสมันแอบฉุนบนผิวหมูแดงไปนิดนึง คือถ้าใครแบบเหงื่อออกเยอะๆอะค่ะ อาจจะต้องระวังตรงนี้นิดนึงนะคะสำหรับตัวนี้ก็ไม่ซื้อซ้ำนะคะ คลิปที่แล้วนะคะหมูแดงเอาหมวด skincare มาขึ้นก่อนนะคะ เดี๋ยวคลิปนี้ขอเปลี่ยนบรรยากาศนิดนึงนะคะหมูแดงจะต่อด้วย makeup นะคะ เริ่มกันที่นี่เลยค่ะ เป็น Merrezca Dewy Skin Makeup Base นะคะนี้เป็นแบบซองนะคะ ราคา 59 บาทนะคะหมูแดงก็ใช้หมดไปแล้วนะคะอันนี้รู้สึกจะใช้หมดช่วงปลายปลายปี 2024 นะคะ หลังจากที่ปีที่แล้วว่าเหมือน primer มันบูมมากเหมือนแบบใครไม่เคยใช้ primer ก็คือแบบต้องมีบ้างอะไรอย่างนี้หมูแดงก็ซื้อมาอันหนึ่งมาลองนะคะ ก็เป็น primer ที่ดีค่ะ แต่ว่าถ้าเป็นคนผิวมันนะคะ แนะนำว่าใช้ตัวนี้เฉพาะกับเวลาที่อยู่ห้องแอร์เท่านั้น เพราะว่าหมูแดงอ่ะเคยใช้ไปแบบนอกสถานที่ outdoor กลางแจ้งอะไรเงี้ยค่ะ มันแอบเยิ้มนิดนึง คือมันก็ไม่ได้เป็นคราบหรือหยาอะไรนะ แต่แค่มันไปทำให้รองพื้นแบบ matte อะ glow ต่อไปนะคะเป็นกันแดด DD Cream Watermelon นะคะของจุฬาเฮิร์บนะคะหมูแดงมี 2 อันเลย แล้วก็ใช้หมด 2 อันเลยนะคะ อันนี้ราคา 49 บาทต่อซองนะคะ เดี๋ยวหมูแดงจะรวมยอด ทั้งหมดนะคะตอนท้ายนะคะอีกทีนะ อันนี้หมูแดงก็บอกราคาไปก่อน ราคาบางตัวอาจจะไม่ได้เป๊ะมากเพราะว่าหมูแดงอาจจะซื้อตอนลดราคามาหรือบางอันหมูแดงก็จำไม่ได้หมูแดงก็จะยึดราคาที่ขึ้นในเว็บ อันนี้หมูแดงใช้หมดไป2ซองแล้วรู้สึกว่าชอบมากๆเลย แล้วก็แอบงงว่าทำไมยังไม่ซื้อหลอดเต็มอีกนะคะ คือตัวเนี้ยเหมาะกับคนผิวมันมากๆ ที่ชอบมากๆอ่ะหมูแดงรู้สึกว่ามันขาวดีมากเลยอ่ะแบบว่ามันเป็นกันแดดที่สีชมพูแล้วทำให้หน้าอะขาวมาก คือหมูแดงอ่ะไม่ได้ใช้อันเนี้ยเป็นกันแดดแบบลง2ข้อนิ้วนะคะ หมูแดงใช้เป็น feel เหมือน DD ครีมที่เขาบอกจริงๆนะคะ หมูแดงชอบมากๆนะตัวเนี้ยคือแบบว่าถ้ามีโอกาสอะหมูแดงจะซื้อหลอดเต็มเลยแต่ว่าตอนนี้ก็ยังมีกันแดด tone up อีกตัวหนึ่งที่ไม่ใช่แบรนด์นี้อยู่หมูแดงก็เลยยังไม่ได้ซื้อ และอีกอย่างหนึ่งตัวเนี้ยคือคุมมันดีมากหมูแดงรู้สึกว่าเวลาใช้อันเนี้ยก่อนลงรองพื้นอะก็คือใช้เป็น primer นั่นแหละหมูแดงรู้สึกว่ามันทำให้รองพื้นติดหน้าได้นานขึ้นนะคะสำหรับคนผิวมันมากๆ แล้วก็เหงื่อออกง่ายมากอย่างหมูแดง ยังอยู่กันที่งานผิวนะคะ ต่อไปเป็นนี่ค่ะ CHY Essential Skin Cushion Matte นะคะ เป็นแบบซองนะคะ ราคาเต็มเนี่ยเขาเขียนไว้ 89 บาทนะคะ แต่หมูแดงอ่ะซื้อในแอปมั้งแบบมันก็แค่ 39 บาทเองแล้วหมูแดงก็ใช้หมดไปแล้วนะคะ และที่สำคัญเลยนะคะ หมูแดงได้ซื้อซ้ำเรียบร้อยแล้วนะคะ จริงๆเขามีเป็นแบบ cushion ตลับอย่างนี้แหละ แต่หมูแดงรู้สึกว่าจากประสบการณ์การใช้ cushion ของหมูแดงอะ cushion มันแห้งไวนะคะ แล้วก็หมูแดงรู้สึกว่าคอนเทนเนอร์แบบเนี้ยมันกักเก็บเนื้อผลิตภัณฑ์ได้ดีกว่านะคะ แล้วก็สะดวกพกพาง่ายด้วยหมูแดงก็แบบมีฟองน้ำอีกอันนึงเอาไว้ตบ อันนี้ดีมากๆสำหรับหมูแดงนะคะ คุมมันผิวสวยติดทน อันเนี้ยใช้ต่อกับตัวเนี้ยคือทนมาก แล้วผิวสวยมากคืออันนี้ไปปรับสภาพให้มันขาวแล้ว แล้วก็รองพื้นเนี่ยมัน grip กับผิวมากขึ้น grip คือแบบว่าเกาะติดกับผิวมากขึ้นนะคะ ต่อไปนะคะเป็นนางทัวดีในกลุ่มของหมูแดงเลยนะคะอันนี้ค่ะลากา Fruity Glam Tint นะคะหมูแดงใช้เป็นสีเชอรี่หมดแล้วนะคะอันนี้หมดเมื่อน่าจะช่วงตุลาคมปีที่แล้วนะคะ ที่เรียกว่านางทัวดีอ่ะเพราะว่าถ้าใครได้ดูคลิป project pan ของหมูแดงอะค่ะหมูแดงเอาตัวเนี้ยมาพยายามใช้ให้หมด เพราะว่าชีไหลหกเลอะกระเป๋าหมูแดงเซ็งมากนะคะ คือทั้งที่มันก็สวยมากค่ะ แต่ทีเนี้ยหมูแดงอะมีความรู้สึกว่า tint ของลากะเนี่ยมีความน้ำมากๆนะคะ คือต่อให้เขาทำ packaging มาดีกว่านี้แบบที่มันไม่หกเลอะข้างนอกอะค่ะหมูแดงก็รู้สึกว่ามันน้ำเกินไป watery เกินไปสำหรับความชอบของหมูแดง หมูแดงจะเป็นคนชอบ tint ที่มีความเจล มีความแบบหนึบหนึบนิดนึงนะคะ ซึ่งตัวนี้น้ำมากๆ คือถ้าใครชอบ feel น้ำกลิ้งบนปากก็คืออันนี้เลยนะคะหมูแดงซื้อที่เกาหลีแล้วช่วงนั้นอะมันทำโปรโมชั่นคู่กับลิปบาล์มมันก็จะตกแท่งละประมาณ 250 บาทเองนะคะ ก็ไม่ซื้อซ้ำค่ะ เพราะว่าหกยังอยู่กันที่ลากานะคะ เดี๋ยวจะหาว่าหมูแดงแบบลากะ Gelling Nude Gloss นั่นเองนะคะนี่ อันนี้ก็ใช้หมดไปแล้วเหมือนกัน อันนี้หมูแดงใช้เป็นชื่อสีว่า Grape Ring นะคะ อันเนี้ยหมูแดงบอกเลยนะว่าน่าซื้อกว่าตัว Fruity Glam Tint หมูแดงรู้สึกว่า tint นะใครๆก็ทำได้ ถ้าจะลองอะไรของลากาสักอย่างอะแนะนำตัวนี้แต่ว่าก็นั่นแหละค่ะต้องใส่ซิปล็อกตลอดนะคะ เวลาใช้นะคะ เพราะว่าไหลเหมือนกัน จริงๆ หมูแดงอะเป็นคนไม่ค่อยเชื่อความแบบ gloss ที่ติดทนเท่าไหร่นะ คือตัวนี้ก็ไม่ได้เคลมมาว่าติดทน ไม่มี gloss ตัวไหนบนโลกเคลมมาว่าติดทนนะคะ เวลาคนชอบมาให้หมูแดงแนะนำว่าเอ้ยมี gloss ตัวไหนติดทนบ้าง ไม่มีนะคะ แต่ว่าตัวเนี้ย แปลก ตัวเนี้ยติดทนกว่า แต่ก็ในฐานะ gloss นะ คือจะแบบว่า gloss มันไปติดทนเหมือน Maybelline Vinyl Ink อันนี้ก็ไม่ใช่นะคะ มันก็ยังเป็น gloss อยู่ แต่ gloss ตัวเนี้ย มีความ stain บนปากเว้ย งงมากคือแบบยายลากะทำถึงเกิน คือนอกจาก stain บนปากแล้วอะความหนึบความวาว ความเจลอะคือแบบ อันนี้หมูแดงซื้อที่เกาหลีเหมือนกันนะคะ ซื้อมาพร้อมตัว Fruity Glam Tint เมื่อกี้เลยนะคะ อันนี้น่าจะประมาณ 300 บาท อันนี้เลิศจริงนะคะ ถ้ามีโอกาสจะซื้ออีกแต่ขอทำใจก่อน เพราะว่าถ้าซื้ออีกก็คือต้องพกถุงซิปล็อกอีก ยังอยู่กันที่งานลิปนะคะ หมูแดงใช้ 3CE Velvet Lip Tint สี Drizzle Love หมดไปในปีที่แล้วนะคะ เอ๊ะปีแล้วหรือปีนี้นะ จริงๆ ปีนี้เออแต่ว่ารวบยอดมาถึงคลิปนี้ก็คือเออเป็น 1 ปีที่ผ่านมานะคะ อันนี้นะคะจริงๆ ราคาเต็มมาตอนนี้ที่หมูแดงเห็นนะมัน 590 มั้งแต่หมูแดงเหมือนซื้อจากกลุ่มพรีในเฟซอะค่ะก็จะประมาณแบบ 280 รวมส่งแล้วนะคะหมูแดงชอบมากที่สุดคือ 3CE ที่หมูแดงมีอยู่นะ ไม่ว่าจะเป็น blush หรือ lip นะคะ ไม่เคยทำให้หมูแดงผิดหวัง 3CE เนี่ยจริงๆ พวก formula พวกความติดทนอะไรเขาค่อนข้างดีนะคะ แต่สิ่งที่หมูแดงค่อนข้างประทับใจ แล้วก็ทำให้หมูแดงกลายเป็นแบบว่าสาวก 3CE นะคะ ก็คือสีค่ะหมูแดงว่าเขาเป็นแบรนด์ที่ปรุงสีได้ดีมากๆนะคะ แล้วก็ตัวนี้ก็เช่นกัน ตอนแรกหมูแดงคิดว่ามันจะนีออนกว่าปากหมูแดงไป แต่ว่าเอ้าเออ ก็ทาได้นี่ก็มันไม่ได้แบบไปสุดทางไหนทางหนึ่งอะค่ะ เป็นสีที่ปรุงมาดีมากๆค่ะ แล้วรุ่นเนี้ยคือแบบทาเป็นครีม blush สวยมาก ซื้อทีหนึ่งก็คือ 2 in 1 เลย มันจะมีลิปสติกบางตัวที่แบบใช้เป็นครีม blush แล้วแบบไม่ได้เลยนะคะ ต้องซื้อครีม blush แยก แต่อันเนี้ยคือใช้เป็นอะไรก็สวย ต่อไปก็ยังเป็นลิปนะคะ เป็น Romand Juicy Lasting Tint นะคะ สี Moonlit Peach เบอร์ 18 นะคะ จริงๆ ตอนนี้เขาเปลี่ยนแพ็กเกจไปแล้วนะคะ แต่ว่าหมูแดงก็มีแพ็กเกจเก่าแล้วก็ใช้หมดไป อันนี้รู้สึกจะใช้หมดปีที่แล้วนะคะ ก็เป็นลิป tint ที่แบบ OG มาก น่าจะมีกันทุกบ้าน หมูแดงดูในเว็บตอนนี้ราคาประมาณ 350 มั้ง แต่ว่าหมูแดงก็ซื้อแบบตามแอปอะไรพวกนี้ร้านพรีอะไรพวกนี้ค่ะ ก็ 200 ประมาณนี้นะคะ ก็เป็นลิปที่ใครที่เป็นสายเกาหรือว่าต่อให้ไม่ใช่สายเกาก็น่าจะลองนะคะ เพราะว่าราคามันไม่แพงมากแล้วสีเยอะมาก formula ดีมากคือเป็น formula ที่แบบว่าใช้ง่ายอะ่ะแล้วก็มีความ stain นะคะ คือไม่ได้ stain มากแต่ว่ารู้สึกว่ามันก็เกาะปากแล้วก็ทนประมาณหนึ่งนะคะ ยังอยู่กันที่ลิปสติกนะคะหมูแดงใช้ลิปเก่งเนาะเออปีหนึ่งนี่ใช้หมด แท่งที่ 4 แล้วนะคะ ก็คือ Chanel Rouge Coco Flash นะคะ สี Emotion นะคะ อันนี้เป็นลิปที่มีคนถามบ่อยที่สุดว่าใช้ของอะไรนะคะ คือสีมันสวยมากแต่หมูแดงไม่สามารถให้ดูได้แล้ว เพราะว่ามันหมดแล้วแล้วหมูแดงแบบขูดข้างในออกมาใช้อ่ะ อันนี้เนี่ยราคาตอนนี้แพงมากทุกคนน่าจะประมาณ 1,750แต่หมูแดงซื้อลิปนี้ตอนราคา 1,490 น่าจะประมาณปี 2 ปีแล้วอะเป็นลิปสติกเนื้อวาวอะค่ะ เนื้อมันวาวมากจนเทียบเคียงกับลิปกดๆที่กำลังฮิตอยู่ตอนนี้เลยนะคะ แต่ว่าอันนี้มาในรูปแบบแท่งหมุนๆธรรมดานะคะ คือไม่ได้มีลูกเล่นอะไรมาก แต่ว่าความวาวอะมันเทียบเท่ากันเลยนะคะ ตอนแรกอะมันอาจจะมีความคิดว่าแบบทำไมชาแนลแพงจัง เพราะโลโก้หรือว่า packaging หรือว่าความรู้สึกของลูกค้าที่ได้ซื้อชาแนลนะคะ แต่สิ่งที่หมูแดงประทับใจแล้วก็รู้สึกเลยว่าทำไม high-end แตกต่างกับ drugstore จริงๆเรื่องคุณภาพหรือความติดทนไม่ได้ซีเรียสเรื่องนั้นมากหมูแดงว่ามีบางแบรนด์ที่ถูกกว่าแล้วทำได้เหมือนกันมีเหมือนกัน แต่เรื่องหนึ่งที่หมูแดงรู้สึกว่า High End Makeup แตกต่างกับ Drugstore Makeup คือเรื่องสีค่ะ อันนี้มันจะเป็นสีชมพูที่ค่อนข้างจะนีออนนิดหนึ่ง แต่ก็ไม่ได้นีออนเกินไป คือไม่รู้เขาปรุงยังไง แล้วมันมีglitter สี feel แบบฟ้าฟ้าม่วงม่วงเงินเงินผสมอยู่ในสีชมพูอันนี้ ซึ่งแบรนด์ Drugstore หาไม่ได้ นี่แหละทำให้มันสวยนะคะ คือนอกจากมันวาวมากแล้วมันยังมีแบบประกายเล็กๆแบบไปเล่นแสงอีกอะซึ่งแบบมันดีมากอะค่ะ คือถ้ามีโอกาสหมูแดงซื้ออีกแน่นอน แล้วก็ซื้อสีนี้ซ้ำแน่นอนค่ะ ไปงานตากันบ้างนะคะ เพราะว่าลิปก็คือหมดแค่นั้นนะคะ <laughs> ปีหนึ่งก็ใช้ไป4แท่งโดยประมาณนะคะ อันนี้ก็เป็น glitter ของ Cappuvini นะคะ แต่ว่าเป็นแบรนด์จีนนะเนาะ ซึ่งหมูแดงก็ได้ทำการโละไป เพราะว่ามันมีสารก่อมะเร็งหรือเปล่านะคะ ที่เขาบอกกันหมูแดงก็เลยแบบไม่ใช้แล้วนะคะ เพราะว่ากลัวนะ ขวดละ 49 บาทนะคะ จริงๆมันยังไม่หมดหรอกค่ะ อ่ะ ให้ดูกันแบบตรงๆ แต่ว่ามันล้วงไม่ขึ้นแล้วค่ะ เพราะว่าตัว applicator อ่ะ มันจะเป็น feel แบบ อย่างเงี้ย ซึ่งมันล้วงลงไปที่ก้นไม่ได้นะคะ เอาจริงๆอ่ะซื้อมา 49 บาท อาจจะใช้แค่ 20 บาทเอง <laughs> นะคะ ก็โละไปนะคะ 2 ตัวนี้นะ ซึ่งจริงๆมันก็ไม่ได้ถึงกับเชิงโละหรอก ก็มันล้วงลงไปไม่ได้แล้ว ก็ถือว่าหมดแล้วต่อกันนะคะ ต่อไปนะคะเป็นมาสคาร่าของ Canmake ค่ะ Quick Lash Curler นะคะ มาสคาร่าตัวหลังของเขาเลยนะคะ อันนี้ขายที่เมืองไทยอ่ะน่าจะประมาณเกือบ 400 บาทนะคะ แต่ว่าอันนี้หมูแดงฝากเพื่อนซื้อเพื่อนไปญี่ปุ่นมานะคะ ก็ประมาณ 200 250 ไม่เกินนี้นะคะ หมูแดงขอคิดราคาที่หมูแดงได้มาแล้วกันนะคะ เป็นมาสคาร่าที่ต้องพูดอีกไหม นะคะ มันเลิศมากนะคะ จับช่อให้เสร็จแล้วก็ติดทนอย่างนั้นทั้งวันนะคะ ข้อเสียอย่างเดียวก็คือล้างออกยากมากนะคะ แต่ว่าหมูแดงอ่ะไม่ซื้อซ้ำเพราะว่าหมูแดงใช้ของเมเรสกาอยู่ ซึ่งเป็นแบรนด์ไทยด้วยนะคะหมูแดงมีนโยบายกับตัวเองปีนี้นะคะ ว่าหมูแดงจะพยายามใช้แบรนด์ไทยให้มากขึ้น แล้วหมูแดงรู้สึกว่าเออเมเรสกาถูกกว่า หาซื้อง่ายกว่า แล้วก็เด้งกว่าเอ้ยแอบเด้งกว่า Canmake คือ Canmake อะถ้าวันไหนขนตามันมันหนังตามันมันไม่ขึ้นนะคะ ถ้ามีใครแบบประสบปัญหาเดียวกับหมูแดงนะ แบบว่า เอ้ยใช้มาสคาร่าที่เขาว่าแบบงัดขนตาขึ้นอะไรยังไงอะแล้วมันไม่ขึ้นนะคะ ลองเริ่มที่ตัวเองก่อนนะคะ เพราะว่าหมูแดงก็เคยคิดอย่างนั้น ต่อไปนะคะเป็นแป้งของ p e r i p e r a ค่ะ Oil Capture Powder อันนี้หมูแดงได้มาฟรีนะคะ แต่ว่าไปดูราคาในเน็ตก็คือ 495 บาท หมูแดงว่าแอบแพงนะเนี่ยให้มา 5 กรัมเองแบบ 495 บาท ถ้าสมมติว่านางขายในราคา เอ้ย นางขายในปริมาณ 30 กรัมใช่ไหม อ่ะคิดสัก500แล้วกัน อันนี้ 5 กรัม 500 นะคะ 5 6 30 ก็ 500คูณ6อ่ะกระปุกละ 3,000 จะเท่าชาแนลเลย <laughs> อันจริงคุมมันดีนะ แต่แดงว่ามันแพงไปหน่อยถ้าซื้อในเมืองไทยนะคะ แล้วก็แบรนด์ไทยนะคะ มีแป้งฝุ่นอีกหลายยี่ห้อที่ถูกกว่าและคุมมันได้ดีเช่นกันนะคะ แต่เนี้ยคุมมันดีจริงตอนหมูแดงใช้ก็คือแบบรู้สึกว่าเออใช้นิดเดียวอะ คุมมันได้แล้วแต่ก็นั่นแหละค่ะ 5 กรัมมันน้อยไปอะ่ะ อันนี้ก็เป็น cushion ของจองซามุน cushion รุ่นดังเลยนะคะ Skin Noodle Long Wear Cushion นะคะหมูแดงใช้เป็นสี medium นะคะ อันนี้หมูแดงใช้ refill 1 อันหมดไปแล้วในคลิปที่แล้วนะคะ ในคลิปรีวิวของที่ใช้หมดแล้วนี่แหละ แล้วหมูแดงก็ใช้ refill อีก 1 อันนะคะ หมดไปในช่วงหลังจากคลิปนั้นออกอากาศหมูแดงก็ยังเก็บตลับไว้อยู่นะคะ เพราะว่าหมูแดงก็แบบเออติดสติกเกอร์ personalize มันให้มันแบบเออน่ารักเป็นของตัวเองมากขึ้นนะคะ อันนี้ก็ยังเป็น cushion ที่หมูแดงชอบอยู่นะคะ จริงๆหมูแดงไม่ใช่คนที่ได้ใช้ cushion มากมายอะไรค่ะ เพราะว่าหมูแดงก็พยายามจะ limit การใช้เงินของตัวเองนะคะ คือแบบว่าเอออย่างตอนนี้หมูแดงมี cushion ที่เป็นตลับนะ แค่ตลับเดียวหมูแดงไม่ใช่คนที่แบบลอง cushion เยอะๆทีเดียวขนาดนั้นนะคะหมูแดงเลยรู้สึกว่า cushion ตัวเนี้ยยังเป็น cushion ที่อยู่ในใจของหมูแดงอยู่นะคะ อาจจะไม่ได้ติดทนหรือคุมมันมาก แต่ผิวสวยมากๆ คือแบบเป็นต้นฉบับ cushion อันที่หมูแดงจะซื้อในอนาคตอะคือแบบเออ feel คนเก่าเขาทำไว้ดีนะคะหมูแดงก็จะมีมาตรฐานว่าแบบถ้าผิวสวย feel จองแซมมุนตัวนี้เมื่อไหร่ก็คือซื้อได้นะคะ แต่ตัวเนี้ยหมูแดงก็คือเก็บเคสไว้ เพราะว่าเผื่อวันใดวันหนึ่งเราซื้อ refill มาเติมอีกนะคะ เพราะว่าก็เป็น cushion ที่ชอบมากจริงๆ ชิ้นต่อไปนะคะเป็นงานตานะคะของ Cosluxe นะคะ Drink Me Brown Gel Liner นะคะอันนี้หมูแดงใช้เป็นสีเบอร์1นะคะ Hot Cocoa อันนี้เป็นอายไลเนอร์ที่ดีมากๆนะคะ แบบเขียนง่ายลื่นติดทนนะคะ แต่ว่าอย่างที่หมูแดงบอกไปใน ช่วง Can Make นะคะหมูแดงเป็นคนที่เปลือกตามันมากหนังตามันมากมันแอบไหลนิดนึงนะคะ คือหมูแดงรู้สึกว่าถ้าใครไม่ได้แบบหนังตามันมากแบบหมูแดงอ่ะอันนี้คือเลิศเลย ราคา 159 บาทนะคะหมูแดงซื้อมานะคะ ไม่แพงเลย แต่ว่านั่นแหละค่ะหมูแดงหนังตามันก็ยังคงค้นหาต่อไปว่า gel liner อันไหนที่จะอยู่ทนบนหนังตามันๆของหมูแดง ต่อไปเป็นดินสอเขียนคิ้วนะคะของมิลเล่นะคะ 6D Eyebrow Pencil หมูแดงไม่แน่ใจว่ายังขายอยู่ไหมนะคะ เพราะว่าหมูแดงซื้อนานแล้วจนแบบใช้จนฝามันงอนแง่นหมดแล้วนะคะ ตัวนี้หมูแดงซื้อมาราคา 99 บาทนะคะ เป็น feel แบบกระจาดเซลล์ใน Eve and Boy นะคะ ก็เป็นดินสอเขียนคิ้วที่ดีนะคะ makeup ชิ้นสุดท้ายแล้วนะคะ ที่หมูแดงใช้หมดในระยะเวลา 1 ปีนะคะ ก็คือศศิ Mousse Mellow Foundation Powder นะคะ เป็นแป้งพัฟผสมรองพื้นแบรนด์ศศินะคะ จริงๆตัวเนี้ยราคา 159 บาทนะคะ แล้วก็ discontinue ไปแล้ว แต่ว่าหมูแดงได้มาฟรีจากกิจกรรมอะไรสักอย่างนะคะ ทีนี้อันเนี้ยหมูแดงอ่ะใช้หมดแล้วจริง ๆนะคะ แต่ว่าหมูแดงไม่แน่ใจว่าจะให้ดูได้ไหมนะคะ เดี๋ยวจะลองเปิดดูแล้วกัน เพราะว่าตอนเนี้ยหมูแดงเอาถาดแป้งเปล่าอะค่ะ มาผสมแป้งฝุ่นนะคะ ซึ่งแป้งฝุ่นที่หมูแดงใช้อยู่ตอนเนี้ยคือแป้งของศศิเหมือนกันเป็นแป้งกระป๋องค่ะ แล้วก็เป็นพรสีชมพูหมูแดงใช้เซตรองพื้นทุกวันเลยนะคะ ที่แต่งหน้านะ ซึ่งมันจะเป็น feel ประมาณนี้ เนี่ย ไม่รู้จะให้ดูได้ไหม พอได้อยู่นะ แต่คือทุกคนก็เห็นใช่ไหมว่า คือถาดอะตัวแป้งผสมรองพื้นมันหายไปแล้วนะคะหมูแดงเอาแป้งอื่นๆมาผสมแทนนะคะ <laughs> ก็ใช้หมดไปแล้วในปีที่แล้วนะคะ มอมมากเลยให้ดูก็คือเขินๆนิดนึง แต่ว่านั่นแหละค่ะ ก็อยากให้ดูจริงๆว่าหมูแดงใช้หมดจริง ๆนะคะ อยากให้ normalize การใช้เครื่องสำอางแล้วมันมอมนะคะ เพราะว่าซื้อมาไม่ได้ซื้อมาเก็บนะคะ ซื้อมาใช้นะหมวด makeup หมดไปแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะมาต่อที่หมวด skincare เลยนะคะ ชิ้นแรกก็คือ Tree Tree Cleansing Water จากแบรนด์ Plantnery นะคะ อันนี้มาในขนาด 300 ml ค่ะ ในราคา 159 บาทนะคะเออจริงๆ ในหัวของหมูแดงตอนแรกอะ300 ml อะมันต้องเยอะมากเลย แต่ว่าขวดมันก็ค่อนข้างจะปุกปิกแบบนี้นะคะ อันนี้หมูแดงรู้สึกว่าเออใช้แล้วสิวมันก็ไม่ค่อยขึ้นจริงนะ คือมันก็ช่วยดูแลสิวไปด้วยนะคะ ในขณะที่เราเออเช็ดเครื่องสำอางอะเนาะ คือหมูแดงอาจจะดูแต่งหน้าเหมือนไม่เยอะนะคะ แต่ว่าของทุกอย่างที่หมูแดงใช้อะมันจะมีความเกาะแน่นยึดติดกับผิว แล้วก็ค่อนข้างมี coverage นะคะ คือจริงๆหมูแดงเป็นคนมีรอยสิวนะคะ แล้วก็มีความไม่สม่ำเสมอของสีผิว เลยคิดว่าตัวเนี้ยจะเหมาะกับคนที่ไม่ได้แต่งหน้าเยอะมาก อาจจะเป็น feel แบบเออลง cushion ที่ไม่ได้ติดทนมาก หรือว่าแบบอะไรก็ตามที่ไม่ได้ติดทนมาก อันเนี้ยจะใช้ได้ดี แต่หมูแดงใช้เนี่ยเรารู้สึกว่าแอบเปลืองนิดนึง เพราะว่ากว่าจะเช็ดออก แบบอย่างลุควันนี้อะค่ะ ถ้าใช้อันเนี้ยก็จะประมาณแบบ 4-5 แผ่น ก็เลยคิดว่าเออยังไม่ซื้อซ้ำเพราะว่ามันไม่ค่อยตอบโจทย์กับไลฟ์สไตล์ของหมูแดงเท่าไหร่ ต่อไปก็ยังอยู่ที่ cleanser นะคะนี้เป็นของ Face in Face นะคะ รุ่น Cica 5 นะคะ ก็จะเป็น feel ลดสิว เหมาะกับคนผิวมันเป็นสิวเหมือนกันนะคะ ตัวนี้มาในขนาด 500 ml เลยนะคะ ใหญ่บึ้ม อันเนี้ยจริงๆ หมูแดงชอบนะ คือปริมาณแล้วก็ประสิทธิภาพดีเลย แล้วก็ราคาไม่ได้แพงมาก รู้สึกว่าจะขวดละ 199 บาทนะคะ แต่ว่า มันชอบมีโปรแบบชิ้นที่ 2 1 บาทของวัตสันอะไรเงี้ยค่ะ ก็ลองไปดูได้นะคะ อันนี้หมูแดงรู้สึกว่าล้างสะอาดจริง เขาอาจจะคิดมาแล้วมั้งว่าคนหน้ามันก็มักจะต้องแต่งหน้าแบบ matte แต่งหน้าที่มันติดทนกว่าผิวประเภทอื่นนะคะ อันเนี้ยก็เลยรู้สึกว่าเออไม่ได้ต้องใช้ถึง 4-5 แผ่นขนาดนั้นนะคะ ใช้ 3 แผ่นก็อยู่แล้วนะคะ อันนี้คิดว่าจะซื้อซ้ำนะคะ ถ้าใช้อันปัจจุบันหมดนะคะ ต่อไปนะคะเป็น Clear Nose นะคะ Acne Care Serum นะคะ ก็เป็นเซรั่มที่สำหรับชาวสิว ชาวผิวมันอีกแล้วนะคะ อันนี้ดีมากแล้วหมูแดงซื้อซ้ำเป็นขวดที่ 2 แล้วนะคะ อันนี้หมูแดงซื้อมา น่าจะประมาณ 445 บาทนะคะ คือไม่เคยซื้อราคาเต็มสักทีนะคะ เขาจัดโปรจริงๆตลอด คือช่วงก่อนหน้านี้หมูแดงจะแบบว่าไปใช้ทุกตัวเลยที่ไม่เกี่ยวกับสิวเลยนะคะ ซึ่งความจริงแล้วอะสาเหตุแบบพวกรอยจุดด่างดำต่างๆ บนหน้าหมูแดงอะมันมาจากสิวหมดเลย ซึ่งพอใช้ตัวเนี้ยมันเหมือนเป็นตัวจบของหมูแดงเลยอะคือแบบถ้าสิวไม่ขึ้นหรือสิวขึ้นน้อยเมื่อไหร่ ปัญหาต่างๆมันก็ไม่มาไง คือจุดด่างดำแล้วก็ไม่ต้องไปใช้พวก AHA ผลัดเซลล์ผิวอะไรเงี้ย เพราะว่ามันหยุดไปตั้งแต่เราใช้ Acne Serum แล้วนะคะ ก็ถือว่าเป็นเซรั่มที่ดีมากๆสำหรับคนผิวมันอย่างแดงแล้วแดงก็จะใช้ต่อไปนะคะ แล้วก็อันเนี้ยขวดหนึ่งอะใช้ได้นานมากเลยอะ เขาให้มา 100 ml อะคือแบบหมูแดงรู้สึกว่าหมูแดงเพิ่งใช้อันเนี้ยหมดอะเมื่อเดือน 2 เดือนที่แล้วเองหมูแดงเพิ่งขึ้นขวดใหม่เมื่อแบบเดือน 2 เดือนที่แล้วเองอะดีมาก ยังอยู่ที่ Clear Nose นะคะ เป็นโฟมล้างหน้าอันนี้เลยนะคะ ที่หมูแดงเคยชูไว้ 4 หลอดใน EP ที่แล้วนะคะ อันนี้ก็คือหลอดที่ 5 เป็นโฟมล้างหน้าที่แบบสามัญประจำบ้านของหมูแดงเลยนะคะ ในราคา 189 บาท จริงๆ อันนี้ราคาน่าจะ 200 กว่าบาทนะ 250 กว่าบาทนะคะ แต่ว่าหมูแดงไม่เคยได้ซื้อราคาเต็มสักทีนะคะ ไม่ค่อยพูดเยอะเท่าไหร่โฟมเมื่อกี้ เพราะว่าเคยพูดไปแล้วในคลิปที่แล้ว แล้วก็ชูไป4หลอดแล้วก็เลยรู้สึกว่าเราเป็นผู้ใช้มาตลอดเลยนะคะ แต่ว่า Clear Nose ไม่ได้เข้านี่นะคะ นี่ก็ไม่ได้ค่าคอมนะคะ คือชอบผลิตภัณฑ์เขาจริงๆนะคะ แต่ว่าเข้าได้นะคะ ถ้าเขามาดูนะคะ ต่อไปนะคะเป็นtoner pad ของ Abib นะคะ Hard Leaf Spot Pad นี่หมดแล้วเหมือนกันนะคะ อันนี้จริงๆอยู่ในคลิปที่แล้วด้วยนะคะ แต่ว่าคลิปที่แล้วเป็นอีกกระปุกหนึ่งนะคะ อย่างที่หมูแดงเคยบอกไปอะหมูแดงซื้อจากเกาหลีแล้วมันแบบ มัน1แถม1อะค่ะ อันเนี้ยเป็นอันที่แถม หมูแดงใช้หมดแล้วนะคะ ก็เป็น toner pad ที่ดีค่ะ แล้วเหมือนช่วงนี้หมูแดงรู้สึกว่าเอ้ยกระแส toner pad คือมามาก คือทุกคนต้องมี toner pad หรือเปล่านะคะ อันนี้ก็ดีค่ะ แบบว่าเหมาะกับคนผิวมันเป็นสิวอีกแล้วนะคะ เพราะว่าผิวมันสงบลงได้ เพราะว่าตัวนี้จริง ๆนะคะหมูแดงรู้สึกว่าตอนหมูแดงใช้ตัวเนี้ย รูขุมขน มันหุบอะมันสงบลงจริง ๆนะคะ แต่ว่าตอนนี้ก็ไม่ได้ใช้แล้วค่ะ คือจริงๆ ตอนเนี้ยหมูแดงไม่ได้มี toner pad ใน skincare routine นะคะ ตัวนี้นะคะหมูแดงซื้อมาจากเกาหลีนะคะ ราคา 400 บาทนะคะ น่าจะประมาณนั้นนะหมูแดงก็ไม่แน่ใจอะเพราะว่าซื้อนานมากแล้ว ต่อไปเป็นมอยเจอไรเซอร์นะคะ นี่ของศรีจันทร์ค่ะ Skin Moisture Burst Gel Cream นะคะ อันนี้ขนาด 50 ml ค่ะ หมูแดงซื้อมาน่าจะราคาประมาณ 269 บาทนะคะ ก็ 269 บาท 249 บ้าง 299 บ้าง แล้วแต่โปรนะคะ อันนี้หมูแดงมีมาโชว์แค่กระปุกเดียวนะคะ จริงๆ หมูแดงใช้หมดไป 2 กระปุกแล้วนะคะ งั้นเดี๋ยวหมูแดงจะคิดราคาท้ายคลิปเป็นอันนี้ 2 กระปุกนะคะ อันนี้นะคะก็เป็นมอยเจอร์ที่หมูแดงชอบมากๆเลยนะคะ คือแบบแบรนด์ไทยอะเนาะเขาก็จะทำมาเหมาะกับคนไทย หมูแดงติดนิดนึง คือหมูแดงว่าอยากให้เขาทำขนาดที่มันใหญ่กว่านี้แบบสัก100 ml อะไรเงี้ยค่ะ หมูแดงว่า 50 ml มันน้อยไปนิดนึงนะคะ ต่อให้เป็นคนผิวมันยังไงก็ควรจะมีมอยเจอไรเซอร์ไว้สักตัวหนึ่งนะคะ ซึ่งเราแนะนำตัวนี้เลย ถ้ามีโอกาสก็จะซื้ออีกค่ะตัวนี้นะ แต่ว่าก็อยากลองยี่ห้ออื่นบ้างนะคะ จริงๆ หมูแดงมีเซรั่ม Clear Nose อีกตัวหนึ่งนะคะ แต่ว่าหมูแดงทิ้งขวดไปแล้วนะคะ เป็น ตัว Dark Spot อะค่ะที่เป็นป้ายแถบม่วงๆแล้วขวดเป็นแก้วอะค่ะ อันนั้นหมูแดงซื้อมาราคา 544 บาท น่าจะประมาณนี้นะคะ อันนั้นก็ดีมากเหมือนกันนะคะ แต่หมูแดงอะใช้หมดไปก่อนเจ้าตัว Acne Serum นะคะ ถ้าใครได้ดูคลิปพวกแบบ project pan ของหมูแดงนะคะ จะสังเกตว่าหมูแดงอะใช้คอนซีลเลอร์น้อยลงมากๆ คือเมื่อก่อนหมูแดงจะมีคอนซีลเลอร์ประมาณ 2-3 ตัวเลยนะ แบบแล้วตัวแต่ละตัวคือ Hourglass แล้วก็ L'Oreal Infallible คือเป็นตัวที่แบบปิดตึบๆอะค่ะ เพราะว่าตอนนั้นยังไม่ได้ใช้ Clear Nose Dark Spot บอกแล้วนะ อันนี้คือไม่ได้ค่าคอมอะไรจาก Clear Nose เลยนะคะ เป็นผู้ใช้จริงนะคะ ก็ เป็นรีวิวที่เชื่อถือได้นะคะ ก็ลองไปหาใช้ดูนะคะ บอกแล้วนะไม่ได้ค่าคอมจริงๆ คือถ้านี่ได้ค่าคอมคือนี่แปะลิงก์แล้ว แต่นี่ไม่แปะ ต่อไปมาเป็นเจลแต้มสิวกันบ้างนะคะอันนี้หมูแดงใช้ของมิซูมินะคะ ทั้งแบบหลอดแล้วก็แบบซองเลยนะคะ แบบหลอดจะราคา 99 มั้งหรือ 129 ประมาณนี้นะคะ แล้วก็แบบซองจะ 49 บาทนะคะ ตัวนี้หมูแดงใช้เป็นเจลแต้มสิวประจำบ้านของหมูแดงมาตลอดเลยนะคะ แล้วก็ตอนนี้ก็กำลังใช้หลอดใหม่อยู่นะคะ สิวยุบจริงค่ะ แล้วก็ไม่ได้แสบผิวนะ คือลงแบบง่ายๆ สบายๆนะคะ ชิ้นที่หมูแดงหยิบมามันอาจจะหยิบโยงนิดนึงนะคะ หมูแดงไม่ได้เรียงนะ หมูแดงแบบเจออะไรหมูแดงก็หยิบขึ้นมานะคะ อันนี้ก็เป็นของศรีจันทร์เหมือนกันนะคะ เป็นกันแดดแบบซองนะคะ กันแดดคุมสิว อันนี้ถูกมากเลยอะซองละ 29 บาทเองอะแล้วแบบ คือแบบใช้ดีด้วยนะ คือแบบขายเอาสังคมมาก อันนี้เป็นกันแดดที่เป็นสูตรสำหรับคนเป็นสิวผิวมันเช่นกันนะคะ คือหมูแดงรู้สึกว่าของใช้หมูแดงทุกอย่างก็คือแบบจะพยายามคุมสิวให้ได้มากที่สุดนะคะ เพราะว่าเป็นสิวครั้งหนึ่งมันเจ็บค่ะ ช่วงปีหลังๆมาเนี่ยก็หน้าไม่ค่อยเป็นสิวแล้วก็น่าจะเพราะว่าของที่ใช้หมดไปพวกนี้เนี่ยนะคะ อันนี้ก็หมดแล้วนะคะ ก็เป็นกันแดดที่ดีนะ แต่อันเนี้ยหมูแดงแอบรู้สึกว่ามันจะทิ้งความมันบนผิวไว้ค่อนข้างเยอะหน่อยหมูแดงใช้ตัวอื่นอะที่อาจจะไม่ได้เคลมว่าเหมาะกับคนผิวมันนะ แต่ว่ามันทิ้งความมันไว้น้อยกว่าตัวเนี้ยก็เลยแบบว่าไม่ได้ซื้อต่อไม่ได้ซื้อตัวเต็มของเขานะคะ อันนี้อยู่ในคลิปปีที่แล้วเหมือนกันนะคะ เป็นกันแดดของ BOH BioHeal นะคะ อันนี้หมูแดงซื้อจากเกาหลีเนาะ คลิปที่แล้วหมูแดงก็เคยบอกไว้ว่าอันเนี้ยมัน1แถม1นะคะ แล้วก็อันเนี้ยก็คือตัวแถมที่ให้มานะคะ ชอบมากแล้วไม่ขายแล้วนะคะ แบบว่าตอนหมูแดงไปเกาหลีอีกรอบหนึ่งอะนางไม่มีแล้ว นาง discon ไปแล้วสงสัยแบบ คีย์ข้อมูลผิด <laughs> แบบว่าเอ้ยขายเอาสังคมเกินไม่เอาไม่เอาเราไปขายอะไรที่ได้กำไรดีกว่า อันนี้คือดีมากนะคะ คือทาแล้วมันจะเย็นๆนิดนึง แล้วก็ซึมเข้าผิวไปเลย แต่ไม่ได้รู้สึกว่าไม่ได้ ปกป้องจากแสงแดดอะไรนะ เพราะว่าใช้ตัวเนี้ยแล้วแต่งหน้าติดทนแล้วก็ผิวสวยมาก คือมันก็หายากเหมือนกันนะกันแดดตัวไหนที่แบบพอเราลง makeup ต่อแล้วมันทำให้ makeup มันสวยขึ้นนะคะ คือไม่ใช่แค่กันแดด เฉยๆอะสุดท้ายแล้วนะคะก็คือ Makeup Remover ของ Maybelline นะคะ นี่เป็นขนาดแบบ 40 ml นะคะ ขนาดพกพาเนาะ อันนี้ราคา 99 บาทนะคะ จริงๆ ถือว่าแพงเหมือนกันนะ 99 บาทกับไซส์มินินะคะ แต่ชีทำมาเพื่อ makeup ติดทนทั้งหลายจริงๆนะคะ ถ้ามีโอกาสไปจะซื้อไซส์เต็มนะคะ คือแบบพวกมาสคาร่าหรือว่าอายไลเนอร์หรือว่ารองพื้นนะคะ ที่มันติดทนมากๆ อันเนี้ยเอาอยู่นะคะ แบบ ละลายหมดจริงๆนะคะ ละลายขั้นแบบ cleansing balm ของ Banila Co เลย คือจริงๆ หมูแดงชอบ cleansing balm ของ Banila Co มากๆนะคะ แต่ว่า มันก็จะมีบางจังหวะที่แบบว่ามันเข้าตา แต่ว่าอันเนี้ยคือแบบโปะลงบนสำลีแล้วก็แปะที่ตาได้โดยที่ไม่ได้รู้สึกแสบตาเหมือนตัว cleansing balm ของ Banila Co นะคะ อันนี้ก็คือดีค่ะ 99 บาทยอมจ่ายนะคะ แต่ว่าก็ยังไม่ได้ซื้ออีกนะ เพราะว่าไม่ค่อยอยากซื้ออะไรซ้ำมากค่ะ เพราะว่าได้เรียนรู้มาจากการซื้อ makeup ซ้ำๆกันหลายอันแล้วมันไม่ค่อยได้ใช้อะค่ะ ก็เป็นประมาณนี้นะคะสำหรับ skincare ค่ะเอาละค่ะหมูแดงก็รีวิวครบทุกชิ้นแล้วนะคะ ที่เป็นขยะของตั้งแต่กรกฎาคมปี 2024 นะคะ จนถึงกรกฎาคมปี 2025 นะคะ เดี๋ยวเราจะมาสรุปยอดค่าใช้จ่ายทั้งหมดกันค่ะ ว่าหมูแดงใช้หมดไปเนี่ยมูลค่าเท่าไหร่บ้างนะคะ เดี๋ยวหมูแดงจะเริ่มจาก makeup กันก่อนเลยค่ะ makeup ที่หมูแดงรีวิวไปทั้งหมดตั้งแต่ต้นคลิปมานะคะ มูลค่ารวมทั้งหมดเป็น 4,326 บาทค่ะ 4,326 บาทนะคะ หารตกเดือนละ 360 บาทและ 50 สตางค์นะคะ แต่ว่าถ้าหารเป็นวันเนี่ยหมูแดงจะขอหารด้วย 200 ละกันนะคะ อย่างปีหนึ่ง365 วัน 366 วันอะไรเงี้ยค่ะ เพราะว่ามันก็จะมีหลายวันเหมือนกันที่หมูแดงแบบไม่ได้แต่งหน้านะคะ ก็จะได้เป็นตกวันละ 21 บาทจุด63 สตางค์นะคะ วันละ 21 บาท ปีที่แล้วนะคะหมูแดงใช้ไป 3,472 บาทนะคะ ที่ใช้หมดนะ เทียบกับปีนี้หมูแดงใช้หมดไป 4,326 บาทนะคะ ก็ใช้หมดเพิ่มขึ้นมานิดนึงนะคะ คือมันมองได้สองแง่อะมันอาจจะมองได้ว่าหมูแดงใช้ของแพงขึ้นอะอย่างหมูแดงคิดว่า 4,326 บาทอะมันแพงที่ชาแนลแน่นอน เพราะว่าชาแนลมัน 1,490 แล้วอะเออ ถ้าหมูแดงแบบซื้อลิปที่ถูกกว่านั้นนะคะ ยอดมันอาจจะไม่ถึง 4,000 ก็ได้นะคะ หมวด skincare นะคะ ตั้งแต่กรกฎาคมปี 2024 จนถึงกรกฎาคมปี 2025 นะคะ หมูแดงใช้ไปทั้งหมด 2,801 บาทนะคะ ซึ่งถ้าเทียบกับคลิปที่แล้วนะคะ หารตกเดือนนะคะ จะได้เดือนละ 233.4 บาทนะคะ และหารตกวันจะได้วันละ 7.7 บาทนะคะ ในหมวด skincare เนี่ยวันเนี่ยหมูแดงจะหารทุกวันเลยนะคะ หาร 365 เลย เพราะว่าหมูแดงใช้ทุกวันจริง ๆนะคะ แต่ยอดเนี่ยค่อนข้างจะสูงกว่าคลิปที่แล้วนะคะ รู้สึกว่าคลิปที่แล้วเนี่ยหมูแดงจะใช้ skincare เดือนละ 182 บาทนะคะ ปีนี้หมูแดงใช้เดือนละ 233.4 บาทนะคะ คืออย่างที่บอกไปนะคะมันมองได้สองแง่ของที่หมูแดงใช้อาจจะแพงขึ้น หรืออีกอย่างหนึ่งก็คือหมูแดงอ่ะใช้ของหมดเยอะขึ้น ซึ่งหมูแดงมองว่าเป็นเรื่องที่ดีนะคะ ที่เราไม่ได้ซื้อของมาแล้วเราวางมันไว้เฉยๆ เราไม่ใช้มันเลยอะไรเงี้ยค่ะ แล้วเราก็ยังไปซื้อของใหม่เข้ามาอีกนะคะ ก็น่าจะประมาณนี้นะคะสำหรับวันนี้นะคะ ขอขอบคุณที่เข้ามารับชมคลิปนี้กันนะคะ น่าจะเป็นคลิปที่ยาวมากๆ แบบกินข้าวอิ่มพอดีนะคะ ตอนจบคลิป ถ้าชอบคอนเทนต์ประมาณนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ให้หมูแดงด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย